สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัปโหลด ไฟล์ลงใน Google Drive นะคะ ขั้นแรกเราก็ไปที่ Google ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปคลิกเลือก ที่ Drive นะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ก็ ไปคลิกเลือกนะคะ ที่อัปโหลดไฟล์ ค่ะ ก็เลือกงานที่เราต้องการที่จะอัปโหลดเข้ามานะคะ ก็รอเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นให้ว่าดาวน์โหลด ซึ่งใน Google Drive นะคะ ก็จะสามารถอัปโหลดได้ทั้ง Word แล้วก็ Excel แล้วก็รวมถึง PowerPoint แล้วก็ต่างๆนะคะ เหลืออีกนิดเดียวแล้ว ค่ะ เมื่อ ไฟล์ของเราอัปโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นให้นะคะว่าอัปโหลดไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้ว งั้นเราก็ไปตรวจสอบกันดูค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นไฟล์ที่เราอัพขึ้นมานะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ